ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จังหวัดยะลา ต่อไปข้างหน้า ผมคิดว่าผู้ชายในจังหวัดยะลา จะเป็นผู้บริหารแทบไม่มีโอกาส เพราะผู้ชาย ตอนนี้เริ่มมีปัญหา ใช่ไหม ลูกลูกชาย ของท่านท่าน ท่านสังเกตบ้างไหม เริ่มมีปัญหาผู้ชาย ตอนเมื่อสักครู่ผมนับ ผู้ชายอยู่ในห้องแค่หกคน ต่อมาก็มี ด้านหลังเข้ามาเสริมทับ
ผู้ชายน้อยนะ
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าอนาคตข้างหน้า ผู้ชาย จะไม่ได้เป็น ผู้บริหาร ระดับท้องถิ่น ผมมาพูดในบริบทของ ตำบลบุดีผมเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลบุดี ทั้งๆที่ผม ไม่ได้เรียนหนังสือเลย เรียนก็น้อย แต่ว่า ผมพอมีประสบการณ์ในการทำงานบ้าง พอพูดได้ ใน สถานที่ต่างๆได้ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเราที่อยู่ในแวดวงการศึกษา ตั้งใจ เรียนให้จบ ตำบลบุดีก็คือตำบลตำบลหนึ่งของจังหวัดยะลา เขตอำเภอเมือง บุดี เป็นภาษา มาลายูถิ่น บุดีแปลว่า แปลว่าอะไรบุดีภาษาภาษามาลายูถิ่น บุดีต้นบุดีรู้จักไหม ต้นโพถูกต้อง เพราะบุดีเป็น สมัยก่อนมีต้นโพขนาดใหญ่ อยู่ต้นหนึ่ง ที่หมู่หนึ่งตำบลบุดี ต่อมา ก็ได้ตั้งชื่อตำบล ขึ้นเป็นตำบลบุดีในตำบลบุดีทั้งหมดมีแปดหมู่บ้าน แปดหมู่บ้าน บุดีโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ สมบูรณ์ ทรัพยากรธรรมชาติ มีเขา มีนา ถ้าเป็น สมรภูมิรบผมคิดว่าบุดีชนะแน่นอน ผมเชื่อว่า ทางวิทยาลัยชุมชนเข้าไป เพื่อจะพัฒนาบุดี อันที่จริงบุดีเรา มีศักยภาพมากมาย แต่ว่าคนในตำบลบุดีเรา ไม่ค่อยมีความรู้ โชคดีบุดี มีโครงการพระราชดำริ กำลังดำเนินการอยู่ เป็นโครงการใหญ่ เกี่ยวกับน้ำ โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นอนาคตข้างหน้าผมคิดว่าในตำบลบุดี ไม่ขาดแคลนน้ำ อาชีพหลักของคนในตำบลบุดีก็คือทำนา แล้วก็ทำสวน การทำนาของตำบลบุดี ทำไมถึงร้าง เมื่อหลายหลายปีที่ผ่านมา ก็สาเหตุมาจาก ปัจจัยหลายอย่างก็คือ ขาดน้ำในการทำนา เพราะฉะนั้น ทาง ท้องถิ่น กับท้องที่ ทราบไหมท้องถิ่นคืออะไร นักศึกษา ท้องถิ่นคืออะไร ท้องที่คืออะไร ทราบไหม
เวลาเขาเรียกเขาจะเรียกผู้นำท้องที่กับท้องถิ่นใช่ไหมฮะ
ครับผม
คนละผู้นำกันใช่ไหมฮะสี่เสาหลักอย่างที่วิทยากรบอกเมื่อเช้าใช่ไหมฮะผู้นำศาสนาผู้นำตามธรรมชาติ และก็ท้องที่กับท้องถิ่นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะนะครับเดี๋ยวให้ท่านวิทยากรบอกนะ
ก็อยากทราบตรงอยากให้ความรู้ตรงนี้นิดหนึ่งก็คือท้องที่ก็คือ คืออะไร
อยู่ที่เดิมฮะอยู่กับที่
ท้องที่คืออะไร อยากให้เด็กวิทยาลัยช่วยตอบหน่อย ท้องที่คืออะไร เด็กปกครองมีไหมเด็กปกครอง
สาขาปกครองมีไหมเอ่ยนะฮะ
ครับถ้าไม่มีใครตอบผมตอบเองก็ได้ ท้องที่ก็คือฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็คือรับผิดชอบ ด้านความสงบ ในพื้นที่ ท้องถิ่นคือ ถูกต้องมันจะมีอบต เทศบาล เทศบาลเมืองเทศบาลนครแล้วก็ อบจ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เพราะฉะนั้นผมคิดว่า หลายๆท่านคงจะทราบในที่นี้ โครงการที่กำลังดำเนินการของบุดีเกี่ยวกับน้ำ ผมคิดว่าน้ำก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตประจำวัน บ้านใครที่ยังไม่มีน้ำประปา บ้านใครที่ยังไม่มีน้ำประปาใช้ บ้านใครมีน้ำประปาใช้แล้ว ไม่มีใครตอบ
บางคนใช้น้ำบ่อใช่ไหม <laughs> น้ำบาดาลใช่ไหมก็เลยไม่ได้ตอบเนาะนะครับ
อันที่จริงตำบลบุดีก็ไม่ได้ใช้น้ำประปาเหมือนกับหลายๆท่าน เขาใช้น้ำ จากบ่อน้ำตื้นตามธรรมชาติ แล้วก็บ่อบาดาล เพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมา ภัยแล้งอย่างหนัก ทางเทศบาลได้ช่วยกันขนน้ำแจกจ่ายให้กับชาวบ้านใช้เวลาถึงแปดเดือน แล้วเอาน้ำมาจากไหน เอาน้ำมาจากไหนเอาน้ำมาจากเทศบาลนครยะลา เพราะฉะนั้น พวกเราเริ่มคิดแล้วว่าทางผู้บริหารของเทศบาล เริ่มรู้แล้วว่าอนาคตข้างหน้า เรื่องน้ำ เป็นเรื่องสำคัญ ในชีวิตประจำวัน ก็เลย วางแผนระยะยาวไว้ เพื่อ น้ำที่ ตกจากฟ้าเพื่อที่จะเก็บไว้ อุปโภคบริโภคในช่วงที่ เกิดภัยแล้งขึ้นมา ตำบลบุดีก็ได้นำเสนอโครงการนี้ เป็นโครงการ ใหญ่โครงการหนึ่ง เพื่อรองรับอนาคต คนในพื้นที่ สองพัน สี่ร้อย กว่าครัวเรือน และอย่างหนึ่งทางวิมหาทางวิทยาลัยชุมชนก็ได้นำ โครงการทำนาร้าง เพื่อให้ชาวบ้าน ทำนาแบบเหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อนคนบุดี เศรษฐกิจแย่แค่ไหนไม่ตายหรอก เพราะคนบุดีมีข้าวกิน โดยเฉพาะวิทยาลัย ให้ความรู้ด้านวิชาการ บวกกับชาวบ้าน ที่มีความรู้อยู่แล้ว ภูมิปัญญา เพื่อเป็นทางทางหนึ่ง ในการแก้ไข ปากท้อง ของคนในพื้นที่ ผมคิดว่าผลิตผลจาก ที่ทางวิทยาลัย และก็ทาง ชาวบ้านร่วมกันทำ อาจจะเกิดขึ้น ในอีกไม่ช้า ถ้าชาวบ้านมีงานทำ กินดีอยู่ดีความสุขก็จะตามมา เหตุการณ์ร้ายๆอาจจะไม่เกิดขึ้น ในพื้นที่ ครับผมก็ ขอนำเสนอใน ตอนนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังไงก็ให้ทางวิทยากรช่วยเสริมนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณเบลเลาะนะฮะที่มาให้ข้อมูลบริบทของตำบลบูดีนะครับบูดีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีทุ่งนาเยอะนะครับแต่ว่านาร้างก็เยอะก็เลยต้องนะฮะปรับปรุงแล้วก็ทำทำนานะครับเขาก็เลย อย่างที่คำพูดพูดหนึ่งเขาบอกว่าอะไรฮะในน้ำมีปลาในนามีมีอะไรฮะในข้าวเนาะในข้าวเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่แล้วในนาไม่ค่อยมีข้าวนะมีอะไรฮะ มีบ้านมีอะไรใช่ไหมฮะมีต้นยางอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าของบูดีเนี่ยในนายังมีข้าวอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าไม่เชื่อยังไงเนี่ยก็ตามไปดูที่ที่บูดีได้เนาะนะครับก็อาจจะให้เวลาพาไปก็ได้นะครับก็ สำหรับบริบทของบูดีนะครับที่ดูแลอยู่นะครับแล้วก็ต่อไปขออนุญาตนะครับวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะฮะวันนี้นะครับสาวสาวสวยนะฮะเป็นคนดูแลโครงการวิจัยของวิทยาลัยชุมชนอยู่ด้วยนะครับนักวิจัยเรื่องวิจัยเนี่ยต้องยกให้คนนี้เลยนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญฮะคุณการุณีมีทองฮะครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ ก็กล่าวสวัสดีอาจารย์ลุงลาวัน และก็ท่านผอสถาบันวิทยาลัยชุมชนยะลา และก็ เจ้าหน้าที่และบุคลากรและนักศึกษาทุกท่านนะคะ ก็ในส่วนของตัวของอาจารย์เองก็รับผิดชอบในตัวเรื่องของโครงการรักๆของแผ่นดิน ที่ได้งบประมาณจาก สำนักงานจังหวัดและวิทยาลัยชุมชนยะลาที่ได้ไปประมูลเรื่องโครงการได้มา จะมีการพัฒนาในสามพื้นที่ที่เราเลือกในพื้นที่สามบริบทพื้นที่นี้ก็คือจะเป็นพื้นที่สเตงนอกที่ศูนย์เกษตรอินทรีย์ของเราที่เราได้มีการพัฒนาฟื้นฟูให้มีศูนย์เกษตรอินทรีย์ขึ้นมาให้อย่างครบวงจรให้ ตอบสนองต่อพระราชดำริของเพื่อสนอง เทิดพระเกียรติ วันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพด้วยอะค่ะในครั้งก่อน อ่าแล้วก็พื้นที่ตำบลบุดีในพื้นที่ตำบลบุดีเราจะลงเรื่องข้าวในการผลิตข้าวปลอดสารพิษแต่ในเรื่องของข้าวของเราที่ได้ลงไปในพื้นที่เราลงไปก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็มีการต่อยอดของเดิมก็คือในพื้นที่บุดีที่เราลงไปในเรื่องของนาร้าง เราเป็นสามารถที่จะไปต่อยอดในเรื่องของการเรียนรู้ของเกษตรกรไปส่งเสริมให้เขามีการเรียนรู้ในการทำนาตลอดฤดูกาลโดยยึดโรงเรียนโดยยึดหลักของโรงเรียนเกษตรกรที่ไปลง กระบวนการทุก กระบวนการตั้งแต่การเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวการ ปรับพื้นที่ข้าวพื้นที่นาข้าวการปรับปรุงดินการใส่ปุ๋ยการ เก็บเกี่ยวตลอดฤดูตลอดฤดูกาลการผลิตของนาข้าวนะคะ ส่วนในพื้นที่ที่สามก็คือพื้นที่ตำบลหน้าถ้ำในพื้นที่ตำบลหน้าถ้ำเราจะเลือกในการผลิต พืชผักปลอดสารพิษส่วนที่ในหน้าถ้ำเราจะเลือกในพื้นที่ของหมู่สามเขาจะมีการปลูกผัก ปลอดสารพิษอยู่แล้วแล้วก็เราไปส่งเสริมในการทำผลิตสารชีวพันธุ์ สารชีวพันธุ์นี้ก็คือการผลิตปุ๋ยชีวภาพให้กับในพื้นที่อะค่ะ อืม
ครับก็ในเรื่องของอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
อ่าอ้าวมีเพิ่มเติมในเรื่องของอ่าศูนย์เกษตรอินทรีย์ที่พื้นที่ตำบล ในพื้นที่สเต็งนอกใช่ตอนนี้เราก็มี ศูนย์การเรียนรู้ที่มีการผลิตเห็ด มีผลิตไก่ การปุ๋ยทำปุ๋ยหมักการมีทั้งนาข้าวถ้านักศึกษาสนใจที่จะไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ที่นั่นเพราะว่าเราจะเป็นศูนย์สำหรับการด้านเกษตรอินทรีย์ในณขณะนี้ค่ะ
ครับก็ นะครับเรามีศูนย์เรียนรู้ของวิทยาลัยชุมชนอยู่นะครับที่ บ้านเราเนี่ยเราจะติดปากคำว่าตรงข้ามสวพหน้าแฟลตตำรวจนะฮะทางไปบ้านอาจารย์วันนอยอยู่ซ้ายมือนะครับเข้าไปประมาณไม่ถึงสองกิโลเป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะไม่ใช่สีแดงเนาะแถวนั้นไม่มีสีแดงฮะสีเขียวฮะหญ้าฮะสีเขียว <laughs> นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับวิทยากรนะครับและก็นะครับเดี๋ยว ลำดับต่อไปนะครับในรอบที่สองนะครับอยากจะให้นะครับร้อยตรีฟื้นช่วยสรุปนิดนึงนะฮะในเรื่องของโครงการพระราชดำรินะครับขอกราบเรียนเชิญฮะ
แล้วก็ไม่ <laughs> ทั้ง เคารพเราหลายๆครั้ง นะครับผมรู้สึกดีใจนะครับเป็นครั้งแรกใน ในการที่จะมาบรรยายในห้อง แอร์เย็นๆแบบนี้ปกติธรรมดาผมอยู่กับชาวบ้านผมจะต้องอยู่ใต้ อาคารที่มีหลังคาใบเหลง นะครับแล้วก็อากาศเป็นธรรมชาติที่สุดคือเหงื่อตก วันนี้โชคดีมากๆแต่ก่อนที่ผมจะพูดในเรื่องต่อไปผมอยากจะให้พวกเราดูว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดตอนช่วงแรกนะครับ มันเป็นการสนับสนุนยืนยันว่าการดำเนินงานสืบพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ที่ผมดำเนินการอยู่อย่างไรนะครับเดี๋ยวชมวิดีทัศน์สักหน่อยนะครับ เพื่อคลายความง่วง